ที่นี่มีสวนมะพร้าว มีร่องสวนน้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลา มีอาหารอร่อย มีกาแฟรสชาติดีดีที่คาเฟ่เดอะเจไร่ขิง นครปฐม คาเฟ่เดอะเจเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศร่มรื่น ท่ามกลางสวนมะพร้าว มีร่องสวนสวยๆ มีน้ำใสๆ บรรยากาศร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ การเดินทางก็สะดวก ร้านอยู่ใกล้วัดไร่ขิงเพียง 500 เมตร หน้าร้านมีบ้านต้นไม้ให้เด็กได้ปีนป่ายถ่ายรูปเช็คอิน ฟินกับซุ้มไม้ไผ่ไว้นั่งทานอาหารกลางท้องร่อง มองไปทางไหนก็ไม่ร้อน หรือจะนอนชิลๆก็ไม่มีใครว่า มาอิ่มอร่อยแบบจุกๆกับรสชาติอาหารที่ขอบอกว่าเลิศ มีเมนูให้เลือกมากมาย ทั้งคาวทั้งหวาน ไม่พร่ำเยอะสั่งเลยค่ะปลาช่อนแปะซะ อย่าลืมล่ะ เมนูโปรดตำปลาร้าหอยดอง แล้วขอจองต่อด้วยปลาร้ากุ้งสด ยกซดหม้อไฟทะเลช่างร้อนแรง และขอผ่อนแรงด้วยปีกไก่ทอด เสร็จแล้วก็ต้องจอดตามด้วยของหวานฮันนี่โทสต์ของโปรดก็มาอเมริกาโน่น้ำส้ม โอ้ยหน้าหม่ำเสียจริงๆจ้า ใครอยากมาก็รีบมา ทานข้าว จิบกาแฟในสวนที่คาเฟ่เดอะเจไร่ขิง นครปฐมนะจ๊ะ